นี่ค่ะ ผักที่เราไปเก็บมานะคะ สิมีบักแปบ นี่กระเจี๊ยบเขียว ถั่วพู ดอกแค บักพริกค่ะ ได้มาตั้งเยอะเลยค่ะ เราจะไปทำอะไรกินดีเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปซุปบักแปบเด้อค่ะ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะซุปบักแปบจ้า ซุปบักแปบแซ่บๆค่ะ ไปทำกันเลยจ้า นี่ต้มบักแปบแล้วก็ลอกเอา นี่เอาขอบมันออกนะคะ เอาขอบขอบมันออก รอบด้านข้างมันออกค่ะ แล้วก็เอามาตำนะคะ ตำใส่พริกใส่อะไรนะคะ ซุปบักแปบตำให้ละเอียดเลยจ้า ตำให้ละเอียดเลย ดู ได้เยอะเลยค่ะ นี่ตำเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ใส่ผักต่างๆ ต้นหอม ใบหอมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าผู้ใดมีง่าก็ใส่ง่าเลยเด้อค่ะ มันสิแซ่บอุ้ยเสร็จแล้วค่ะ ซุปบักแปบของเราน่ากินมากมายเลยค่ะ อร่อยจังเลย